อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหน
จะบวชไหมเนี่ยยังมาตลกอีก อุปัชฌาย์รออยู่
แล้วเข้าโบสถ์ไปนะก้มหน้าก้มตาเดี๋ยวอุปัชฌาย์ขำ แม่ง
นาคไม่ได้ตลก เอานะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบ
ไวดีอุปัชฌาย์จะไม่ต้องรอนาน
ชอบชอบ
มโนกรรม
เอ้ย อะไรเสียงอะไรอ่ะ
ฮะ
พ่อหมอ
ครับผม
ไอ้นี่มันสวดแบบไหนเนี่ยแบบเก่าหรือเปล่า
อันนี้ตามแบบฉบับโบราณเลย
โอ้ยถ้าแบบนี้สวดกันไม่ได้หรอกนี่นั่งนาคสมัยใหม่
มโนกรรมไม่ได้
มันสูงเสียงมันสูง
อ่ะธรรมดาพอ
เอาธรรมดาธรรมดา
โอเคมโนกรรม มโนกรรม ไอตัวนั้นแหลมกว่ากูอีก
แดกลูกหนูเข้าไป
นะเอาดีๆดีๆธรรมดาพอ มโนกรรมสาม
สาม
วจีกรรมสี่
กรรมสี่
ผักชีกรรมห้า คะน้ากรรมละหก ห่อหมกไม่นับเป็นกรรม ห่อหมกหัวเอาไปฝ่าป่าป่าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัวขากลับรถเสือกยางหัวแหกลงแกงหัวรถกันเลยห่างเปิดแห้งหอกคืนฮึบฮึบ ไปไปไป กลับไปบวชหน้าไฟพ่อมาไป ไม่ต้องเข้าวัดเฮ้ย แล้วขี้ใจน้อยซะด้วยนะ มาเล่นอะไรเนี่ย
หันหน้าสู้คนดูไว้
อุปัชฌาย์รออยู่ อย่าเล่นไอ้ติ๊งตอง
มาเอามาคนเดียวฉากนี้เลย
เอาว่าตาม
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม มโนกรรม
กรรมใดที่ข้าพเจ้า
กรรมใดข้าพเจ้า
ได้ประมาทล่วงเกิน
ประมาทล่วงเกิน
ต่อท่านทั้งหลาย
ต่อท่านทั้งหลาย
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดีนะ
ตั้งใจก็ดี
ตั้งใจก็ดี
และไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ตั้งใจก็ดี
ขอจงอโหสิกรรม
ขอจงอโหสิกรรมข้าพเจ้าด้วย
ข้าพเจ้าด้วย
สาธุเอากราบ ไปเข้าหน้า เข้าโบสถ์เฮ้ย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  ไปไหน
จะแตะประตูโบสถ์อยู่แล้วเนี่ย ฮะ
คนนาคอยู่นู่น
อ้าวแล้วนาคหายไปไหนคนเลยนะฮะ
นาคคือถามคำนะเอากูขี่คอทำเหี้ยอะไรเนี่ย กูบวชกับมึงเหรอเอากูลง อย่าตกใจนะ
ทำหน้าทำตาขำจะไว้คนนี้เว้ย
ตลกอยู่เล่าไป เอาอุปัชฌาย์รอกราบกราบ
กราบแล้วจ้า
กราบแล้วจ้า
เข้าโบสถ์ได้แล้ว
ไปลูก
โอ้ย
ไอ้เลิกไพร
ตั้งใจนะลูก
ลูกไอ้ชายแมนโด
เฮ้ยไอ้ก้อง